สวัสดีพี่น้องมื้อนี้นะคะพามาพรวนดิน
เอาไถลาก
มะเขือเทศกับ ถั่ว
ถั่วฝักยาว
อันนี้ถั่วฝักยาวอันใหม่ ถั่วฝักยาว7ร่องนะคะ เพราะเขาใหญ่จังซี่นะเฮาต้องไถพรวนดินให้เขา
ยุ่งเดี๋ยวก็สิ ไทยตำแหน่งพอละ ไปเสียแห อื่นก็สิเชี่ยวเขา ตั้งสิมาปลูกเตียงปลูกของดี จังไหนก็สิมาย่งหน้าบักตัวซะก่อนค่อยสิปลูก หน้ามันสิแก่นรากยาก ต้องจกเสียซอยแน่ว่า
แบบนี้ต้องลกทิ้ง เป็นโรคนะคะ ถอนทิ้ง ไม่เอา
ถ้ารากตอนมันนั่นเปียกๆอยู่มันก็ได้อยู่มันก็ บ่แก่นปานใดดอกนี่งามอยู่ดอก
งามเด้แม่ใส่ปุ๋ยยังอันนี้
โอ้ยใส่นิดหน่อย
เหรอ
นิดเดียว เพราะว่าที่มันงามเพราะว่าใส่ปุ๋ยคอก
ตอนปลูกอะนะ
เออใส่ปุ๋ยขี้งัว บ่ค่อยได้ใส่ดอกเพราะว่ามันที่เฮา ใส่ปุ๋ยอันนั้น ปุ๋ยอิหยังก็คือปุ๋ยชีวภาพติคอกขี้งัว
เออปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอก
ชีวภาพ แม่เสียแล้วก็สิงามเลยนี่
แล้วบัดนี้ ไถพรวนแล้วเสร็จแล้วแม่ก็ต้องฝังหลักแม่นบ่ ถ้าไถจั่งซี้แล้วนะพี่น้องมันจะงาม
หญ้าแห้งเบิดแล้ว สิให้พอ
เอาไว้โดนไง
โอ้
<laughs>
มันแก่นวางฝนห่ำ เกิดเป็นในกับว่า
อันนี้เป็นดอกแล้วนะคะ
เสียกับ
มะเขือเทศเป็นดอกแล้วประมาณ สิ้นเดือนนี้ได้เก็บอยู่มั้งเนาะแม่เนาะมะเขือเทศ หนูว่า
จ้า บ่แม่นดอก สิเป็นไป ธันวาพุ่น
ท่านว่าเหรอ
เพราะว่าเราบ่ได้เร่งน้ำ บ่หดเด้ล่ะ บ่มีเวลามาเฮ็ดปานนั้น
รากแบบนี้เนาะมันจะงาม
ปลูกธรรมชาติมากเลยเด้นี่ แล้วก็รสชาติแซ่บพร้อม
อะไร
รสชาติมันหวาน
ถั่วน่ะ
อิหยังคือกัน
เออแต่ว่า
อิหยังคือกันถ้าเราบ่ได้รดน้ำนี่มันสิหวานแบบหวานแบบน้ำหมอก
ถั่วยามนี่หวานนะ
หวาน
ถั่วยามหน้าหนาวอ่ะ มันเป็นจั่งใด <laughs> แม่หำหัวเราะดูนะ
อย่าไปหาเฮ็ดอันนี้หลาย
เฮ้ยมันลึกไปหรือเปล่า
อย่าไปงัดหลายอย่าไปเฮ็ดใกล้อันนั้นคักหลาย เออ
เฮ้ย
ไป
มันก็ได้อยู่
ลืม
ยาย
เป็นไดบัดนี้
เออว่ามันลึก แม่หนูว่าหนูเฮ็ดลึกกว่าแม่อีกได้นี่
ก็แห้งคนหนุ่ม เอาเฮ็ดไปเลย ให้มันตลอด
ตลกว่ะ เฮ้ย ท่าหนูมันตลก ใจบ่
แข็งแกร่งพร้อม
อู้ แข็งแกร่งแข็งแกร่งอีหยังอยู่
คันมาอยู่นั่นก็สิพาเฮ็ดเอา ปากฮอดข้างพู้นล่ะ
หนูบ่มาลากได้จังซี่ค่ะหนูมาอยู่ หนูสิหาเครื่องตุนแฮง เฮ้ย ตลอดร่องนะเว้ย ธรรมดาว่ะ ลากได้ได้นี่
เอามันตลอดเร็วๆ
อุ้ยแม่นะ น่ะเห็นบ่ ตกปลาอ้อยทวนซะละ
มันสิหักของแม่เด้เอาพอแล้วพอแล้ว
อีแม่คือเฮ็ดหนุ่มนวลได้เอา
คนเซียนแล้ว
ปะตี้หนูนะโอ้เต้นอยู่ยกยกยกอยู่ น่าเกลียดอ่ะ
อีหล่าบ่ทันรู้วิธีเฮ็ด
เอาเหรอ